ต่อไปพาทำใบงานนะคะ แบบฝึกหัดที่ 2.1 2.11 นะคะ ในแบบฝึกหัดนี้เป็นการฝึกพิจารณาคำถาม ฝึกอ่านและพิจารณาว่าสิ่งที่โจทย์ให้มานั้น เป็นสิ่งที่โจทย์ถามเราหรือว่าเป็นสิ่งที่โจทย์กำหนดให้นะคะ ก่อนเราจะทำเรามาทำความรู้จักกับคำที่ใช้ในเรื่องนี้กันก่อนดีกว่า เริ่มจากตรงนี้เลยนะคะจอโอทอโจทย์นี่ยอยักษ์การันไม่ออกเสียง ถออามอถาม โจทย์ถาม ถ้าเราอ่านโจทย์แล้วพบว่ามันคือสิ่งที่โจทย์ถามเราจะเอามาใส่ในบรรทัดนี้ นี่บรรทัดนี้นะคะนี่เนาะแต่ถ้าเมื่อไรที่เราอ่านแล้วจอโอทอโจทย์บอกบอก เป็นสิ่งที่โจทย์บอกเราก็จะนำมาใส่ในบรรทัดนี้นั่นเอง นี่คือวิธีการทำเริ่มเลยนะคะสำหรับโจทย์มีอยู่ว่าลุงเลี้ยงเป็ด3ตัว วิธีการทำอันนี้ก็ให้นักเรียน วงกลมหรือตีกรอบแบบครูก็ได้ เพื่อแบ่งวรรคแบ่งตอนของโจทย์ให้ถูกว่านี่คือ1ข้อความลุงเลี้ยงเป็ด3ตัว พออ่านเสร็จปุ๊บ นักเรียนลองพิจารณาว่าลุงเลี้ยงเป็ด3ตัวเนี่ยเป็นสิ่งที่โจทย์บอกเรา หรือเป็นสิ่งที่โจทย์ถามเรา ซึ่งคำตอบก็คือเป็นสิ่งที่โจทย์บอก ไม่ใช่โจทย์ถาม เพราะถ้าโจทย์ถามจะต้องมีคำว่ากี่ตัวเท่าไหร่กี่อัน แต่ข้อนี้ลุงเลี้ยงเป็ด3ตัวเป็นสิ่งที่โจทย์บอก บอกให้เรารู้ว่าลุงเลี้ยงเป็ด3ตัวนะ โจทย์ไม่ได้ถามอะไรเราเลย เพราะฉะนั้นข้อนี้คือ ข้อความแรกนี้ก็คือสิ่งที่โจทย์บอกนั่นเอง ซึ่งก็คือบรรทัดนี้นะคะ นี่บรรทัดนี้ ครูก็จะนำข้อความนี้มาเขียนไว้ที่บรรทัดนี้ เขียนว่าลุงเลี้ยงเป็ด3ตัวเขียนตามเลยเนาะลุงเลี้ยงเป็ด3ตัวนี่ยกข้อความนี้มาเนาะต่อไปข้อความนี้เสร็จแล้ว ดูข้อความต่อไปเลี้ยงไก่4ตัวหยุดอ่าน1ข้อความ แล้วเราก็มาพิจารณาว่าข้อความนี้ลุงเลี้ยงไก่4ตัวเป็นโจทย์ถามหรือว่าโจทย์บอก สิ่งที่ได้ก็คือเป็นสิ่งที่โจทย์บอกอีกแล้ว ก็คือตรงนี้จอโอทอโจทย์บอกออกก็บอก ครูก็จะนำข้อความนี้มาเขียนตรงนี้นี่เลี้ยงไก่4ตัวแบบนี้นะคะเนาะต่อไปข้อความสุดท้ายลุงเลี้ยงสัตว์ทั้งหมดกี่ตัว มีคำว่ากี่ตัว ลุงเลี้ยงสัตว์ทั้งหมดกี่ตัว เป็นคำถาม ให้เราหาคำตอบ เพราะฉะนั้นข้อความสุดท้ายนี้ จึงเป็นสิ่งที่โจทย์ถาม ครูต้องนำข้อความนี้มาใส่ในบรรทัดของโจทย์ถามนั่นเอง ครูก็จะเขียนเลยว่า ลุงเลี้ยง สัตว์ ทั้งหมด กี่ตัว แบบนี้นั่นเอง ต่อไปประโยคสัญลักษณ์บรรทัดที่3นะคะ บรรทัดที่3ก็คือบรรทัดนี้ ประโยคสัญลักษณ์เนี่ยก็คือประโยคที่มีเครื่องหมายเท่ากับ นักเรียนบางคนฟังผู้ปกครองหรือครูพูดปุ๊บรู้เลยว่าข้อนี้บวกหรือลบ เลี้ยงเป็ด3เลี้ยงไก่4ทั้งหมดเท่าไหร่ ทั้งหมดก็คือการนำมาบวก ก็คือไก่3ตัว รวมกับก็คือบวก รวมกับเป็ด4ตัวก็คือ4แบบนี้ แต่บางคนเขียนแค่นี้จะผิด อาจจะได้แค่ครึ่งคะแนนนะ เพราะว่าประโยคสัญลักษณ์คือประโยคที่มีเครื่องหมายเท่ากับ ดังนั้นนักเรียนจะต้องใส่เท่ากับให้ครูด้วย เท่ากับสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ แล้วนักเรียนก็ไปคิดในใจ3บวก4ได้เท่าไหร่ เอา4ไว้ในใจ ชูมา3แล้วนับต่อจากที่อยู่ในใจ4แล้ว5 6 7ได้7ตอบ7ตัวแบบนี้นะคะ ข้อนี้จบลงไปแล้วเนาะ ต่อไปข้อที่2 ข้อที่2โจทย์บอกว่าในกล่องมีขนม5ชิ้น วงกลมข้อความนี้ไว้นะ ในกล่องมีขนม5ชิ้น หรือถ้าน้องคนไหนยังอ่านไม่คล่อง ผู้ปกครองช่วยอ่านได้ แล้วก็แบ่งวรรคแบ่งตอนให้น้องตีกรอบแบ่งข้อความได้ ในกล่องมีขนม5ชิ้น ข้อความนี้เป็นโจทย์ถามหรือโจทย์บอกคะ คำตอบก็คือเป็นโจทย์บอกให้รู้ว่าในกล่องมีขนม5ชิ้น โจทย์ไม่ได้ถามอะไรเราเลยตรงนี้นะคะ หนูก็ข้อความนี้ไปใส่บรรทัดที่เขียนว่าโจทย์บอก ก็คือบรรทัดนี้จโอทโจทย์ บอกบอก โจทย์บอก หนูก็ต้องเอาข้อความเนี้ยมาใส่บรรทัดนี้ ก็ลอกมาเลย ในกล่องมีขนม 5 ชิ้น แบบนี้เนาะ ข้อความต่อไป หยิบใส่เพิ่มอีก1ชิ้น เป็นถามไหม เป็นคำถามไหม หยิบใส่เพิ่ม1ชิ้น ไม่ใช่การถามแต่เป็นการบอก บอกให้รู้ว่านอกจากในกล่องมี5ชิ้นแล้วเนี่ย เรายังหยิบใส่เพิ่มให้อีก1ชิ้นด้วย เราก็ต้องนำข้อความนี้มาใส่ในบรรทัดโจทย์บอก ก็คือบรรทัดนี้จโอทโจทย์บอกกบอก แล้วก็ข้อความนี้มาใส่บรรทัดนี้ หยิบเพิ่ม1ชิ้น แบบนี้เนาะ เสร็จแล้วต่อไปเราก็ดูซิยังไม่หมดบางคนทำแค่นี้หยุดเลย นะคะเรายังมีอีกข้อความหนึ่ง ก็คือตรงนี้ในกล่องมีขนมทั้งหมดกี่ชิ้นนี่มีคำว่ากี่ชิ้น แสดงว่าเป็นคำถามถามให้เราหาคำตอบว่าสรุปแล้วมีทั้งหมดกี่ชิ้นไปหาคำตอบมาให้หน่อยเป็นลักษณะของคำถามเพราะฉะนั้นนักเรียนจะต้องเอาข้อความนี้สีน้ำเงินเนี่ยไปใส่ในข้อความที่เป็นโจทย์ถามก็คือข้อความนี้จโอทโจทย์ถออามอถามโจทย์ถามนักเรียนก็ข้อความนี้มาใส่ ในกล่อง มีขนม ทั้งหมด กี่ชิ้น แบบนี้เนาะ แล้วขั้นตอนต่อไป ก็คือตรงนี้ สีม่วงนี่ประโยคสัญลักษณ์ ข้อนี้เป็นบวกหรือเป็นลบ ในกล่องมีขนม5ชิ้นหยิบมาเพิ่มอีก1การที่หยิบมาเพิ่มขึ้นก็คือการบวกเพราะฉะนั้นข้อนี้คือการบวกเราก็จะเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้เป็นมีขนม5ชิ้นก็เขียนเลข5หยิบเพิ่มก็คือการบวกใส่เครื่องหมายบวกเพิ่มมาอีก1ชิ้นก็คือ1บวก1นั่นเองและอย่าลืมใส่เครื่องหมายเท่ากับนะคะแบบนี้5บวก1ได้6หนูก็ใส่6แบบนี้เป็นต้น